สวัสดีครับคลิปนี้มาชม สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธาน พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับแน่นอนครับมาร่วมบรรจุ กรุวัดบางขุนพรหม ซึ่งดูพิมพ์ทรงแล้วเป็นพิมพ์ของวัดระฆัง แล้วเนื้อก็เป็นเนื้อของวัดระฆังครับ ดูพิมพ์ทรงครับน่าจะเป็นยุคต้นๆนะครับ เอาง่ายก็คือเป็นพระที่พิมพ์แปลกครับ ไม่ใช่พิมพ์นิยมนะครับ ถ้าเจอพิมพ์แปลกนี่แท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับแท้อัตโนมัติ เพราะว่าคนทำปลอม ต้องทำพิมพ์นิยมครับไม่ทำพิมพ์แปลก เพราะว่าพิมพ์แปลกนี้เขา ไม่มีแม่แบบนะครับ ด้านหลังจะมีรอยตาปั๊มนะครับของวัดบางขุนพรหม แน่นอนครับ ออกจากกรุวัดบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อย ครับอย่างแน่นอน ไม่ต้องไปสงสัยเป็นวัดไหนนะครับ เพราะมีตาปั๊มให้เรียบร้อยครับ ถ้าไม่มีตาปั๊มก็ตีเป็น วัดระฆังได้เลยครับองค์นี้ ตรงนี้เปิดราคานะครับไว้ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทักมาสอบถามได้ครับ จะนำไปบูชาขึ้นคอหรือ จะนำไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับองค์นี้เพราะว่า เป็นภาพพิมพ์แปลก ภาพพิมพ์แปลกนี่เขาแท้อยู่แล้วครับ เพราะคนทำภาพปลอมเขาไม่ทำพิมพ์แปลกนะครับ มาดูเนื้อหาด้านหน้านะครับ เนี่ยด้านหน้าเขาจะมีแคลเซียมขึ้น นี่ครับขาวๆเนี่ยนะครับ แคลเซียมนี้ภาพปลอมหรือว่าภาพใหม่ๆนี่เลียนแบบทำไม่ได้นะครับ ก็คือมนุษย์ทำไม่ได้นะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็กาลเวลา นี่ครับปูนงอกเป็นเม็ดๆนี้ก็คือ ภาษาเซียนก็คือเรียกคราบหนังกระเบนนะครับ มนุษย์ไม่สามารถทำให้ปูนงอกได้นะครับ เนี่ยงอกขึ้นมาเนี่ยต่อไปก็ก็เป็นผนึก มันจะกลายเป็นแคลเซียมแคลไซต์ปกคลุมผิวพระนะครับ บางทีกล้องก็ไม่โฟกัสนะครับต้องขออภัย ห้าหมื่นบาทครับไม่แพงสำหรับใครที่อยากได้ พระสมเด็จที่เนื้อหาถึงยุคจริงๆนะครับ ไว้บูชาขึ้นคอ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ ขอฝากนะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ